สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันช่วงเย็นนะฮะ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิบแปดนาฬิกาพอดีนะฮะ นะครับ คลิปนี้เกิดจากอันนี้ฮะ นี่ครับ มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะฮะ พันคนนะฮะ จากแต่ก่อน หนึ่งจุดสามเก้า นะฮะ วันนี้นอนตื่นมาสายๆนะผมมาดูอันนี้ก่อนเลย อ่า เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสี่ นั่นก็แสดงว่าต้องมาทำคลิปตอบแทนให้เพื่อนๆนะครับ อ่า ย้อนกลับไปที่ wallpaper นิดนึงนะฮะ เป็นภาพ wallpaper ในซีรีส์วันนี้ในอดีตนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบสาม นะฮะ หรือ สองห้าห้าหก นะฮะ สิบสอง ปีมาแล้วนะครับ ในรูปจะเห็นเป็นภาพวิวยามเช้านะครับ ที่ซาปาเวียดนามเหนือนะฮะ จากโรงแรมที่พักเลยฮะ สวยงามมากนะครับ มีหมอกกำลังลอยคล้อยออกไปทางซ้ายมือนะฮะ แล้วก็เห็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นล้างๆนะฮะ ที่อยู่ไกลออกไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ เรามาพักเบรกกันเสาร์อาทิตย์นะฮะ เรื่องการลงทุนก็จะมาดูอันนี้นะฮะ เป็นบันทึกการเดินทางนะครับ วันนี้ในอดีตนะฮะ ตรงกับตอนที่สามนะฮะ ของซีรีส์เวียดนามเหนือ ฮานอยซาปา ฮาลองเบนะฮะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าห้าหก นะฮะ ก็ไปสำรวจนาขั้นบันไดหมู่บ้านชาวเขาในซาปา แล้วก็น้ำตกซิลเวอร์นะฮะ เป็นวันที่สองในซาปานะครับ แต่จะเป็นวันที่สามในเวียดนามเหนือนะครับ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนเอาออกมานะฮะ แล้วก็ขอปิดอันนี้นะฮะ โอเค <laughs> ไม่งั้นมันจะกิน memory นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวขอไปเริ่มที่ตอนหนึ่งก่อนนะฮะ จะสรุปคร่าวๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกินเวลาเยอะนะครับ เวียดนามเหนือ ฮานอย ซาปา ฮาลองเบย์นะครับ ก็ตอนหนึ่งจะเป็นการเที่ยวเวียดนามนะ นะครับ ตอนสองก็เดินทางไปที่ซาปานะครับ เป็นวันแรกนะฮะ เที่ยวหมู่บ้านลาวชัย หมู่บ้านตาวานนะฮะ ชื่อมันจะออกในลักษณะของเวียดนามกับจีนนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไอ้เมืองลาวไกเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นเมืองเหนือสุดของเวียดนามเนี่ย มันติดกับชายแดนจีนพอดีนะฮะ ซึ่งซาปาก็อยู่ในในเมืองอันนี้นะครับ แล้วก็วันที่สามก็คือวันนี้ในอดีต สิบสอง ปีที่แล้วนะ ไปน้ำตกซิลเวอร์นะฮะ ไทม์ทอนพาส จุดชมวิวเขาหามลองกลับมาสถานีลาวไก่นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็วันที่สี่นะครับ ไปล่องฮาลองเบย์นะฮะ แล้วก็วันที่ห้าบินกลับนะครับ อ่ะ จะบอกว่ามันมีแถมมาอีกอันหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ ผมมีอาการผิดปกติในทริปนี้นะฮะซึ่งไม่รู้ตัวหรอกนะฮะไปรู้ตัว อีกทีหนึ่งอีกสองเดือนนะฮะหมายถึง อยู่ในประเทศไทยแล้วแหละแล้วก็ไปตรวจนะฮะแล้วก็นั่นแหละคิดย้อนกลับมานะครับว่าเอ้ย ที่อาการแปลกๆที่เกิดที่เวียดนามเหนือ นั่นคืออาการเริ่มแรกของคนเป็นโรค ไทรอยด์เป็นพิษนะครับหรือไฮเปอร์ไทรอยด์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะแทรก ตรงนี้ไปด้วยนะครับอ่าโอเคมาในเรื่องเกี่ยวกับทริปก่อนนะฮะก็นี่ฮะถึงบ้านเขาแล้วฮะนะครับนี่ฮะภาพนี้ก็ ผมรู้สึกว่าคลาสสิกดีนะฮะแล้วก็ที่ผมถ่ายเพราะว่าได้หมวกอันนี้ฮะหมวกสามเหลี่ยมเหมือนกับชาวเวียดกงนะที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะอันนี้เขากำลังขายผลไม้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะก็อันนี้ถนนผมจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะ เอ่ออ่ะโอเคไม่เป็นไรนะมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับ แล้วก็ไปตามล่าเฝอนะเฝอเนื้อนะครับซึ่งจะเห็นในภาพนะ ไม่สุกอะครับ กินไปได้ไม่กี่คำนะฮะมันกลิ่นแบบกลิ่นคาวนะครับกินไม่ได้นะแต่คนอื่นเขากินได้นะครับคราวนี้ผมมาทบทวนอีกทีหนึ่งผมอาจจะมีอาการร่วมเกี่ยวกับไทรอยด์เป็นพิษด้วยทำให้กินอาหารอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวอาการผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นร้าน Coffee Highland Coffee ร้านดังนะอยู่ชั้นบนมีสองหรือสามชั้นเนี่ยฮะอันนี้อยู่ชั้นบนนะ เพราะว่ามันเออน่าจะชั้นสามมั้งผมจำไม่ได้ละนะฮะมันมีจุดชมวิวที่เป็นดูวงเวียนนะถ้าช่วงวันธรรมดานี่แบบมอเตอร์ไซค์นี่เยอะมากนะฮะอ่าโอเค ผมขอไปเรื่อยๆนะทะเลสาบคืนดาบนะครับสะพานแสงอาทิตย์นะฮะ นะครับ อ๋อนี่ฮะแล้วก็ไปจองตั๋วไอ้หุ่น หุ่นกระบอกนะ Water Puppet กระบอกน้ำนะฮะนี่ฮะตามนี้นะครับ แล้วก็มา อะไรประมาณนี้อันนี้เพื่อนร่วมทริปนะฮะคุณแม่กับคุณลูกนะครับเปลี่ยนกางเกงนะ สุสานโฮจิมินห์นะครับผมขอไปเร็วนิดนึงนะฮะ อันนี้นะครับหุ่นกระบอกน้ำนะฮะก็แอร์เย็นดีนะฮะหลับด้วยนะครับ ออกมา ออกมา ผมรู้สึกว่า เรามาเดินรอบทะเลสาบนะฮะไม่มีโปรแกรมอะไรแล้ว มันเย็นแล้วนะฮะแดดไม่มีแล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองเหงื่อออกมากผิดปกติออกมาตลอดอ่ะเดินไปคือจะหยุดก็ออกจะเดินก็ออกนะฮะเอ้ยมีผ้าเช็ดหน้าไปผืนหนึ่งเช็ดแบบจนชุ่มอ่ะซึ่งจริงๆผมเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายอยู่แล้วนะฮะแต่มันรู้สึกว่าวันนี้ทำไมมันออกเยอะจังก็คิดว่าเอ้ย ตายละ ที่ฮานอยทำไมความชื้นสัมผัสสูงจังอ้าวจังนะฮะ ถ้าความชื้นสัมผัสสูงเนี่ยเวลาเหงื่อเราออกมันก็ระเหยยากนะฮะเพราะว่าไอน้ำ <laughs> ปกคลุมอยู่ในบรรยากาศนะทำให้เหงื่อออกมาเนี่ยน้ำระเหย ไปยากนะมันก็อบอ้าวนะแต่ก็ออกตลอดออกตลอดออกตลอดนั่นคือสัญญาณของคนเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะฮะซึ่งมันไม่ได้แค่อันเดียวหรอกมันมีเหงื่อออกเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่ะผมขอเพิ่มเติมแล้วกันที่เราเรียกว่าโรคไทรอยด์เนี่ยนะครับแต่จริงๆอ่ะผมเคยคอมเมนต์หลายอย่างแล้วไทรอยด์ต้องบอกนะฮะว่าเป็นไทรอยด์อะไรมันมีอยู่สองประเภทนะครับคือไทรอยด์สูงหรือไฮเปอร์ไทรอยด์ที่ภาษาไทยเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยฮะเอ่อเขามาแปลอีกทีนึงว่าฮอร์โมนไทรอยด์มันสูงเกินกว่าค่าปกติมันก็เลยเป็นพิษนะฮะกับอีกอันนึงไฮโปไทรอยด์นะฮะก็คือผลิตไทรอยด์มาต่ำนะนั่นเองนะฮะก็คือโรคไทรอยด์ต่ำที่ดาราส่วนใหญ่ที่เป็นนะฮะก็จะมีลักษณะที่อ้วนง่ายนะฮะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะฮะตรงข้ามกันเลยฮะ ไทรอยด์เป็นพิษนะฮะผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มาเยอะฮอร์โมนไทรอยด์ก็คือเผาผลาญนะฮะกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญเยอะนะฮะหัวใจเต้นเร็วนะฮะหัวใจบีบ สูบฉีดมาเร็วนะฮะซึ่งจะพบว่าถ้าไปตรวจชีพจรหรือตรวจความดันนะฮะ ความดันเราจะรู้ความดันบนกับดันล่างนะแต่โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกับความดันแต่คุณจะรู้ได้จากชีพจรเกินหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะนะครับ หนึ่งร้อยครั้งอะผมร้อยยี่ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบอะนะฮะแต่คือผมมารู้ตอนมาตรวจนะนะครับนั่นแหละฮะอาการของไทรอยด์เป็นพิษนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ่ายบ่อยนะฮะถ่ายบ่อยนะครับถ่ายบ่อยแล้วเกิดอะไรขึ้นน้ำหนักตัวลดลงไงครับมันเผาผลาญทั้งเหงื่อออกทั้งถ่ายนะฮะนะครับ เป็นแบบโอ้โหลดลงภายในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสามารถลดลงไป ห้าถึงสิบ โลได้เลยนะฮะนะครับ เอ่อเหงื่อออกง่ายร้อนมากกว่า ปกตินะครับชีพจรเต้นเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งต่อนาที แล้วก็น้ำหนักตัวลดลงเร็วมากนะครับบอกได้เลยถ้าคุณมีสามอาการนี้คิดได้เลยว่าน่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษส่วนไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปนะฮะก็ตรงข้ามฮะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะฮะขี้เกียจนอนซมนะฮะอะไรประมาณนี้ที่ดารานักร้องชอบเป็นนะครับอ่ะนะครับเสริมไปใน ในคลิปนี้นะฮะนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะผมก็คิดว่าเอ้ยเขาบ้านบ้านเมืองเขาช่วงนั้นมันคงคงอบอ้าวนะฮะก็เลยไปหาร้านที่เป็นเปิดแอร์เย็นๆน่ะเข้าไปสั่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพื่อ เพื่อให้มันคูลดาวน์ร่างกายตัวเองก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็แต่จริงๆอ่ะรู้สึกว่าตัวเองเพลียด้วยแหละ <laughs> ไม่เพลียได้ไงฮะถ่ายบ่อยแล้วก็ นะเหมือนเหมือนกับเราอะไรอ่ะออกกำลังกายอยู่ตลอดอ่ะแล้วเราก็เพลียเนาะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะฮะอ่าอันนี้ช่วงเย็นก็ไปที่สถานีรถไฟนะ ของฮานอยเพื่อเตรียมนั่งรถตู้นอนนะครับ ไป ซาปาซึ่งเป็นสถานีลาวไกลนะสถานีสุดท้ายเหมือนคล้ายๆกับไทยเราก็คือสถานีเชียงใหม่นะ สถานีสุดท้ายคือเหนือสุดนะฮะโอเคเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ตู้นอนนะฮะโอเคเพื่อนร่วมทริปก็มีอยู่ด้วยกันสี่คนนะครับ อ่าตอนสองนะฮะตอนสองนะครับ ตอนสองก็ไปถึงนะอันนี้วิวเหมือนกันแต่ยังไม่มีหมอกนะฮะ โอเคนะครับฝนตกนะนะถึงแล้วประมาณหกโมงมั้งลาวไกลหกโมงสี่ห้านะครับผมขอไปเร็วๆเนาะนะครับแล้วก็นั่งรถตู้ ไปเข้าไปในซาปาอีกทีหนึ่งเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าไปถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วก็ ไปอาเขตนั่งรถตู้ไปปายนะครับประมาณนั้นเลยฮะนี่ฮะวิวที่ไปถึงนะที่พักที่พักก็ผมเลือกมาแล้วฮะไกลๆแล้วก็ได้เห็นวิวแบบนี้นะครับอ่าโอเคแต่ยังไม่มีหมอกนะนะครับ มีหมอกนั่นคืออีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ฮะก็ไปถึงก็นอนฮะเพลียๆเพราะนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะครับก็นอนแล้วก็ตื่น มาบ่ายๆนะไปหาอะไรทานก็ทานอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะอันนี้ไปต่างประเทศต้องลองเบียร์เขาครับอันนี้ฮานอยเบียร์นะครับ พิซซ่าโอเคพิซซ่าก็อร่อยนะฮะ นี้ อันนี้เป็นโบสถ์นะฮะโบสถ์ดังในซาปานะครับ แล้วก็มาอีกแล้วนะครับพิซซ่านะครับ หมอกลงแล้วฮะตอนเย็นนะครับเราก็กลับมาที่พัก อ่าแล้วก็ออกมาอีกนะกิน เบเกอรี่กินกาแฟอ่า วันที่สามนะครับนั่นก็คือวันนี้ในอดีตนั่นเองเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะฮะยี่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าห้าหกนะฮะ ก็นี่ฮะวิวสวยงามมากนะครับ นะครับอันนี้ฮะ เจ็ดโมงครึ่งนะฮะที่บอกนะครับจากห้องพักเลยนะครับ หมอกน้อยกำลังอ้อยอิ่งนะฮะโอ้โหแบบสวยงามมากเหมือนเหมือนปลายตอนหน้าหนาวของเราอะนะฮะเดือนธันวานะครับแต่อันนี้เดือนพฤษภาของฮานอยนะนะฮะ นะครับเช่ามอไซค์นะครับเช่ามอไซค์นะครับ แต่ที่ฮานอยไม่จำเป็นต้องมี อะไรนะใบขับขี่มอไซค์สากลนะฮะเช่าได้เลยนะครับ <laughs> แต่ไปที่มาเลเซียไม่ได้นะฮะต้องมีใบขับขี่นะฮะ ก็มา เติมน้ำมันนะครับ ห้าหมื่น ดองแล้วก็มาที่ทะเลสาบซาปานะครับ อันนี้ฮะแล้วก็นี่ฮะไป checkpoint เพื่อที่จะไปหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งลาวชัยนะตาวานนะ อันนี้ครับ นี่ฮะนาขั้นบันไดก็จะประมาณนี้นะฮะ เออ รู้สึกว่าในไทยเราที่เชียงใหม่แม่แจ่มนะอยากไปนะฮะสุดท้ายไม่ได้ไปแม่แจ่มนะก็มีเหมือนกันนะนาขั้นบันได อ่าอันนี้หลักนะครับถ่ายกับหลัก กิโลเมตรนะครับ อันนี้หมูป่านะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะก็แวะถ่ายกันไปนะครับบรรยากาศดีครับ แล้วก็อ่าฮะ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะกลับมาแล้วนะฮะมา ทาน กาแฟอีกแล้วนะฮะกับเบเกอรี่นะครับ อันนี้ฮะที่เห็นนี่ครับ ที่เห็นในวิวนะฮะอ่าน่าจะเป็นสำนักงานของราชการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ไปน้ำตกซิลเวอร์นะฮะคราวนี้เป็นเหมือนกับ เป็นทางออกไปข้างนอกแล้วฮะอันนี้ไปเจอฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนนะฮะปลาแซลมอนเลี้ยงนะฮะผมว่ารสชาติไม่อร่อยหรอก โอเคนะครับ อืมไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ฮะน้ำตกซิลเวอร์นะครับแล้วมันสวยยังไงเนี่ยครับ งงมากเลยก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็ถ่ายรูปไม่ได้เดินขึ้นบันไดอะไรไปนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ไปคืนรถนะฮะแล้วก็นั่งรถตู้จากตัวซาปามาที่กลับมาที่ตัวเมืองลาวไกนะนะครับ มาที่สถานีรถไฟนะครับเตรียมนั่งรถไฟกลับฮานอยนะฮะ นี่ฮะคนเยอะแยะ คือจัดการแบบผมว่าไม่ดีนะอะไรก็ไม่รู้นะ นะครับงงๆนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น มานั่งรอรถไฟนะอยู่ข้างนอกนะครับ โอเคก็จบ ของตอนที่สามนะตอนที่สี่นะครับตอนที่สี่นะฮะตอนที่สี่เดินทางสี่ชั่วโมงเพื่อไปอ่าวฮาลองมรดกโลกนะครับก็คือจากตัวเมืองฮานอยเนี่ยนะครับนั่งรถนะฮะซื้อทัวร์ของเขาเนี่ย ไปที่ฮาลองเนี่ยสี่ชั่วโมงแล้วขากลับก็อีกสี่ชั่วโมงพูดง่ายก็คือการเดินทางใช้เวลาเบ็ดเสร็จแปดชั่วโมงนะแต่สวยนะครับอ่าวฮาลองนะฮะฮาลองเบย์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น รูปวิวในธนบัตรของเขานะนะครับจะมีไกด์มาบอกนะแล้วก็มีถ้ำแล้วก็เปิดไฟอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะนะฮะ เอ่อมันมาถึงประมาณตอนเช้านะรถไฟมาจอดนะครับตีห้าครึ่งนะฮะแล้วก็เรียกแท็กซี่นะต่อรองแท็กซี่นะครับไปโรงแรม Rising Dragon อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปอาบน้ำขอเขาอาบน้ำนะฮะเพราะว่าเออเหมือนก็ยังพักไม่ได้ไงเพราะว่าไปถึงตอนเช้านะนั่นแหละ ช่วงอาบน้ำผมรู้สึกว่าผม แบบไม่มีแรงอ่ะจะเป็นลมอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะตอนนั้นก็เอ้ยแย่แล้วเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่มันยังไม่รู้ไงว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษไงนะครับ แต่ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยทริปนี้ร่างกายแย่นะฮะอ่ะโอเค ก็นี่ฮะรถมารับนะครับ รถตู้มารับแล้วก็มีไกด์นะครับ อันนี้ชอบมากเลยเนี่ยโอ้โหคลาสสิกมากเลย ลมเย็นเกษานะครับ ตัดข้างถนนเลยนะฮะ แน่นอนพาไปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะฮะ นี่แล้วก็ถึงแล้วฮะเนี่ยฮะถึงท่าเรือนะครับ เออไปซื้อตรง ซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็ขึ้นเรือนะครับล่องเรือก็ประมาณอันนี้แหละฮะนะครับ ก็มี อาหารว่างให้กินนะ มันรวมเบ็ดเสร็จอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไร พิเศษมากมายนะฮะอ่า เหมือนกับล่องอะไรอะล่องอ่าวพังงานะฮะ เป็นภูเขาหินปูนนะ ผมว่าบรรยากาศคล้ายๆกันแต่เขาเขาเยอะกว่าเราเยอะมากนะฮะ ผมไม่แน่ใจตัวเลขนะ สองพัน หรือ สามพัน นะ ในอ่าวฮาลองนะครับ สวยงามอ่ะ นะฮะ อันนี้เหมือนเหมือนเจ้าตูบไหมเนี่ย ผมเขียนไว้ว่าอะไรนะฮะ อ่าคล้ายสุนัขนะครับ นี่ฮะ ธนบัตรใบละ สองแสน ดองนะฮะ ธนบัตรคือเขาที่อยู่ตรงหน้านั่นเองนะฮะ อันนี้ นะครับ เออผมไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า หรือว่าไอ้เขาอันนี้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ นะฮะ แล้วก็เขาจอดมาให้พายเรือคายักนะฮะ ก็แน่นอนนะครับ พายนะครับ อันนี้ฮะ ตอนแรกคนที่ดูแลคายักไม่ยอมให้พายฟรีนะ ต้องเสีย สองหมื่น ดองนะฮะ ผมก็เลยไปบอกไกด์ให้ไกด์ช่วยคุย สุดท้ายยอมแต่ให้นักท่องเที่ยวสัญญาว่าจะไม่พายลอดถ้ำนะ <laughs> เออ ก็ถือว่าปลอดภัยนะ มี มีเสื้อชูชีพนะ นะครับ อันนี้นะครับ สนุกครับ สนุกนะครับ เออ แล้วก็กลับมานะฮะ แล้วก็ไปต่อตรงนี้ฮะ จุดถ้ำ เดาโกนะฮะ ถ้ำสวรรค์ อ่า โอเค ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนไปอ่าวฮาลองก็ต้องไปที่นี่ฮะ เป็นจุดสำคัญอยู่แล้ว เหมือนจุดชมวิว อ่า เจมส์บอนด์นะฮะ นะครับ ภูเขาหิน อ่า เขาตาปูเนาะนะครับ ที่เจมส์บอนด์มาถ่ายเมื่อ อืม หลายสิบปีมาแล้วนะฮะ อันนี้เดินขึ้นไปนะ โอเค ก็สวยงามแหละฮะ แต่สวยงามก็เพราะว่าเปิดไฟเปิดสีอะไรนะ เป็นเขาย้อยนะครับ นะครับ เป็นภูเขา หินปูนที่มีแร่แคลเซียมนะ แล้วก็มันก็ย้อยลงมานะฮะ โอเค อ่า แต่ผมบอกว่าไม่เหม็น อ่า ขี้ค้างคาวนะ ถ้าในไทยเราจะ เหม็นขี้ค้างคาว เพราะส่วนใหญ่ถ้ำในไทย อ่า ค้างคาวจะใส่เป็นบ้านนะครับ อ่า วิววันนี้ฮะ นะครับ ผมก็คุ้นๆนะฮะ มาอ่านที่ตัวเองเขียนนะ จุดที่มีแสงลอดภายนอกเข้ามานะครับ ดูแล้วคล้ายๆถ้ำแม่อุสุที่จังหวัดตาก เออ ใช่นะฮะ ผมนึกขึ้นได้ เอ้ย ทำไมวิวมันคุ้นๆจัง ใช่ เหมือนถ้ำแม่อุสุนะ ที่จังหวัดตากนะครับ ที่เคยไปมาก่อนหน้านี้นะครับ อ่านะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สวยงามแหละนะฮะแล้วก็จินตนาการเป็นนู่นนี่นะครับอันนี้อะไรเหมือนชายหญิงยืนจับ มือนะฮะโอเคก็ว่ากันไปนะครับเหมือนกันเลยฮะถ้ำแม่อุสุก็เหมือนกัน นะครับพยายามจินตนาการอันนี้ เหมือนเงาหญิงสาวไหมนะฮะเออก็คล้ายเหมือนกันนะ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ วิวจากด้านบนก็กำลังจะลงไปแล้วนะฮะ อ่ะพอหลังจากนั้นก็กลับเข้าท่านะแล้วก็ผมก็เขียนไว้ว่า รถที่จะรอรับเรากลับเข้าฮานอยอ่ะไม่อยู่นะ นะครับก็เออจริงๆอ่ะผมก็จำรายละเอียดไม่ได้มาอ่านของตัวเองเออใช่ใช่จำได้ว่าตอนนั้นร้อนแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปร้านใกล้เคียงนะสั่งไอศครีมอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับแล้วก็ไกด์มาขอโทษขอโพยนะฮะซึ่งผมดู YouTube เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคนที่ไปต่างชาตินะชาวออสเตรเลียเป็น เป็นคู่รักกันเขาไป ซาปาไปฮานอยไปล่องฮาลองเบย์เหมือนกันเขาเจอประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับประมาณเนี้ยแต่อันนั้นเป็นเกี่ยวกับเรือนะนะฮะ เวียดนามผ่านไปโอ้สิบสองปีก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ นะฮะ คือผมว่าการท่องเที่ยวอ่ะไทยกับเวียดนามไทยกินขาดอยู่แล้วแต่โอเคในเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกหรืออะไรนะเราจะเจอเขาแซงนะครับเพราะว่าเราติดกับดักในเรื่องการเมืองนะครับ อ่ะโอเคนะฮะก็มาลองนี่ฮะครั้งก่อนฮานอยเบียร์ใช่ไหมอันนี้ไส้ง่อนเบียร์นะฮะ ว่ากันไปนะครับ ผมไปที่ประเทศไหนผมจะลองเบียร์ประเทศนั้นเนาะ นะครับ เอ่อไปลาวก็เบียร์ลาวเนาะไป ซัปโปโรก็เบียร์ซัปโปโรอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ฮะยามค่ำคืนนะครับ หอคอยเต่านะฮะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะวันรุ่งขึ้นก็ บินกลับนะครับโอเคตามนี้นะครับ เอ่อก็สรุปนะฮะก็คือเป็นทริปวันนี้ในอดีตเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะฮะ ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีสองห้าห้าหกหรือสองพันสิบสามนะฮะแล้วก็ผมเพิ่มในส่วนของอาการเริ่มแรกของคนเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะฮะ หรือภาษาอังกฤษคือ hyperthyroid นะฮะไม่ใช่ hypo นะฮะมันมี hyper กับ hypo นะฮะ hyper ก็พวก hyper น่ะลุกลี้ลุกลนนะฮะอยู่ไม่สุขทำนู่นทำนี่นะฮะ hyperthyroid นะครับ โอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ